สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงตารางซ้อมของวีคที่สามและสี่ในการซ้อมของผม เป้าหมายคือระยะ สิบเค ใน Sub ห้าสิบ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งในการซ้อมในสองวีคนี้ก็มีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผิดพลาดตรงไหน และต้องแก้อย่างไรบ้าง และผมจะอธิบายการเล่นเวทเทรนนิ่งด้วยท้ายคลิปนะครับ สอนท่าออกกำลังกายเบื้องต้นครับ ถ้าเราอยากเป็นนักวิ่งที่มีกล้าม ก็ต้องเวทเทรนนิ่งไปด้วยนะครับ After Work กิจกรรมหลังเลิกงานที่ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ ก่อนการวิ่งและหลังวิ่งทุกครั้ง เราจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อในการที่จะฝึกซ้อมด้วยนะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บ และหลังเราวิ่งเสร็จเราต้องมีการยืดเหยียดเพื่อคูลดาวน์ร่างกายเพื่อลดการบาดเจ็บได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนยืดเหยียดในคลิปถัดไปนะครับ ส่วนคลิปนี้จะสอนเวทเทรนนิ่งก่อนครับ อันนี้คือตารางซ้อม week ที่สามของผมนะครับ วันจันทร์ผมได้ interval pace สามสามศูนย์ ที่คอร์ด สองร้อย เมตร จำนวน หก เซตครับ และเวทเทรนนิ่งอีก สามสิบ นาที ซึ่งประเด็นอยู่ตรงนี้เลยครับ คือผมมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ยังไม่ออกอาการ และวันอังคารผมก็ได้มา tempo ต่อเลยใน pace ห้าศูนย์ศูนย์ ที่ ห้า กิโลครับ ซึ่งไม่จบครับ เพราะว่าเจ็บก่อนวิ่งต่อไม่ไหว นี่คือข้อผิดพลาดที่ผมได้เรียนรู้ครับ คือต้องพักก่อน เพราะว่าเราซ้อมหนักมาเมื่อวันที่แล้ว วันนี้เราต้องเบาๆครับ หรือว่าพักไปเลย ซึ่งใน interval วันจันทร์ที่ผ่านมาเป็น pace ที่แรงสำหรับผมครับ ก็ฝืนร่างกายพอสมควร ก็ควรจะหยุดพักในวันถัดไปเพื่อในการซ้อมตามตารางได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ และหลังจากการฝึกซ้อมที่หนัก เราควรจะแช่น้ำแข็งเพื่อคลายกล้ามเนื้อและลดอาการบาดเจ็บได้ครับ อันนี้คือการซ้อมวิ่ง interval ที่ผ่านมาครับ และผมได้เวทเทรนนิ่งต่ออีก สามสิบ นาที โดยการเล่นกล้ามเนื้อที่หลังครับ แล้วก็หน้าอกไหล่ วันนี้จะเล่นโดยเล่นอยู่สามท่าครับ อันนี้คือการเล่นกล้ามเนื้อที่ไหล่ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะสอนวิธีเล่นนะครับว่าต้องเล่นอย่างไรบ้าง และเล่นเซตละกี่ครั้ง ผมอยากเป็นนักวิ่งที่มีกล้ามครับเลย weight training ไปด้วย เพื่อที่จะได้แข็งแรงทั้งส่วนบนและส่วนล่างของร่างกายครับ อันนี้คือวันอังคารครับที่ผมจะเตรียมในการ tempo ซึ่งไปได้ไม่กี่กิโลครับ มี มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นที่บริเวณขาหน้าแข้งครับ เพราะว่าเมื่อวานวันจันทร์ interval pace ที่หนักสำหรับตัวผมนะครับ ก็เลยทำให้บาดเจ็บไม่สามารถออกได้ต่อเนื่องครับ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เรียนรู้ว่าเราไม่ควรซ้อมหนักติดกันสองวันครับ และควรแช่น้ำแข็งหลังการจากฝึกซ้อมหนักเพื่อที่ลดอาการบาดเจ็บได้ในวันถัดไปครับ ต่อที่ตารางซ้อมวิที่สามวันพุธนะครับ วันพุธผมพักครับ เพราะว่าอาการบาดเจ็บยังหลงเหลืออยู่ วันพฤหัสผมเลยเล่น weight training อีก สามสิบ นาทีครับ เพราะว่ายังซ้อมวิ่งไม่ได้ ยังเจ็บบริเวณที่ขาอยู่ ส่วนวันศุกร์ตามแผนต้องวิ่ง pace ห้าสามศูนย์ ที่ สิบ กิโลเมตรครับ แต่ว่าผมไม่สามารถทำได้เพราะว่ายังเจ็บที่ขาอยู่เลยวิ่ง pace แปดศูนย์ศูนย์ ที่ ห้า กิโลเมตรครับ เพื่อนๆสามารถซ้อมที่ pace ห้าสามศูนย์ สิบ กิโลเมตรได้เลยนะครับ และให้เว้นวันซ้อมหนักครับ อย่าซ้อมติดกันเหมือนผมนะครับ แล้วก็แช่น้ำแข็งได้ก็จะดีครับในวันที่ซ้อมหนัก ส่วนวันเสาร์ผมพักครับ และวันอาทิตย์ผมมีวิ่งที่ เค ยู Run มอเกษตรกำแพงแสน กับแอดอุครับ ก็วันนี้วิ่ง easy easy สนุกสนุกครับ ชื่นชมบรรยากาศของงานสนุกกับงานครับ ก็ไม่ได้เค้นอะไรมาก ถือว่าเป็นวัน easy ครับ วันนี้เป็นงานวิ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปครับ แต่ผมได้สิ่งสวยงามที่วิ่งแบบไม่ได้ถ่ายคลิป ดังนี้ครับ สิ่งสวยงามและมิตรภาพดีๆที่ชัดขึ้น เมื่อเราวิ่งช้าลง ผมและแอดอุได้พบคุณลุงวัย เจ็ดสิบเก้า ปี และคุณลุงอาจารย์วัยเกษียณที่มอบมิตรภาพดีๆให้กับเราครับ คุณลุงทั้งสองคุยเป็นกันเองอย่างมากครับ ไม่ถือตัว คุยหยอกเล่นสนุกสนาน เหมือนเป็นการส่งต่อพลังบวกให้ซึ่งกันและกัน ในมุมมองของผม ผมคิดว่าท่านทั้งสองเก่งและแข็งแรงมากๆครับ วิ่งแซง pacer เก้าสิบ นาทีได้อย่างสบายๆ น่าชื่นชมในการดูแลสุขภาพของท่านทั้งสองอย่างมากครับ นี่แหละครับ คือสิ่งสวยงามและมิตรภาพดีๆที่ผมพบเจอเมื่อวิ่งช้าลง การที่เราวิ่งไวคือการที่เราได้โฟกัสกับตัวเองด้วยความเร็วและความสามารถที่เราฝึกซ้อมมา แต่เมื่อเราวิ่งช้าลง เราจะได้โฟกัสกับคนรอบข้างได้มากขึ้น บางทีการสนทนาหรือการส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆในสนาม คือเราได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับพลังบวกไปพร้อมๆกัน การที่วิ่งเร็วหรือช้า มีสิ่งสวยงามที่แตกต่างกัน เราพอใจแบบไหนก็ทำแบบนั้น แต่อย่าลืมมองมิตรภาพดีๆที่มีในระหว่างทางด้วยนะครับ มาต่อในตารางวีคที่สี่ของผมนะครับ วันจันทร์ผมพักครับ เพราะว่าอาการบาดเจ็บยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ววันอังคารผมก็วิ่ง pace easy ครับ pace หกห้าศูนย์ ครับ ที่ เจ็ด กิโลเมตร วอร์มเพื่อจะเตรียมตัว tempo ในวันพุธครับ วันพุธผมได้ tempo pace ห้าสองศูนย์ ที่ เจ็ด กิโลเมตรครับ ก็อาการบาดเจ็บเริ่มเจ็บน้อยลงมากแล้วครับ ถ้าความแข็งแรงก็เต็มร้อยให้ แปดสิบ ครับ เพราะว่ายังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็ weight training ต่ออีก สามสิบ นาทีครับ อันนี้คือการซ้อม tempo ในวันพุธนะครับ ก็ซ้อม เจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ weight training ต่อครับ วันนี้เล่นหน้าแขนและไหล่ครับ โดยผมจะเล่นท่าละ สี่ เซตครับ และเพิ่มน้ำหนักแต่ละเซตขึ้นไปเรื่อยๆครับ และพักประมาณครึ่งถึงหนึ่งนาทีครับ ต่อเซตต่อมาเป็นท่าบริหารไหล่หน้าครับ ก็อยากมีฟอร์มกล้ามเนื้อไหล่สวยๆครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเล่น weight training ก็จะฟอร์มกล้ามเนื้อร่างกายไปงานวิ่งสปาร์ตันเลยครับ ก็อยากร่วมสนุกงานนี้ด้วยครับ น่าจะสนุกดีและท้าทายดีครับ อันนี้คือเล่นไหล่หน้านะครับ เล่นสี่เซตเหมือนกัน เล่นเซตละ สิบ ครั้งครับส่วนวันพฤหัสผมพักครับ และวันศุกร์ผมก็กลับมา Interval Pace สี่สามศูนย์ คอร์ดพันครับ ที่จำนวน สี่ เซตครับ ซึ่งจะเข้มข้นกว่าวีคที่ผ่านๆมาครับ ในคอร์ดพันหลังจากการฝึกซ้อมหนักทุกครั้ง หรือการซ้อมทุกครั้งครับ เราต้องยืดเหยียดร่างกายและวอร์ม cool down ครับ เพื่อให้ร่างกายได้ cool down ครับ ลดอาการบาดเจ็บ และทางที่ดีนะครับ ถ้าสามารถแช่น้ำแข็งได้ก็ควรครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อครับ เราจะได้ซ้อมอย่างต่อเนื่องได้ครับ และวันเสาร์ผมพักครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้วิ่ง long run ที่ สิบสาม กิโลเมตรครับ ก็ pace easy ครับ เรื่อยๆ ก็ของสัปดาห์ที่สี่ ประมาณนี้ครับ ต่อมาผมจะอธิบายถึงการเล่น weight training ดูนะครับ ว่าควรเล่นอย่างไรบ้าง อันนี้คือท่าบริหารหน้าแขนครับ ผมจะยกข้างละ สิบ ครั้งครับ สลับกันซ้ายขวา ให้ครบข้างละ สิบ ครั้งจำนวน สี่ เซตครับ โดยเซตที่หนึ่ง เซตที่สอง ใช้น้ำหนักเท่ากันครับ เซตที่สาม ผมเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกครับ และเซตที่สี่ ผม cool down ครับ โดยการผ่อนน้ำหนักลงมาเท่าเซตที่หนึ่ง เซตที่สอง แต่เล่นจำนวนครั้งมากขึ้นและเร็วขึ้นครับท่าถัดมาคือท่าบริหารไหล่หน้าครับ อันนี้จะเป็นการบริหารบริเวณไหล่หน้า คือผมเล่น สี่ เซตเหมือนกันครับ เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง ใช้น้ำหนักเท่ากันครับ และเซตที่สาม เพิ่มน้ำหนักมาอีกหนึ่งเลเวล และเซตที่สี่ ก็ cool down โดยการใช้น้ำหนักเท่าเซตที่หนึ่ง เซตที่สอง และเล่นจำนวนมากขึ้นและไวขึ้นครับท่าถัดมาคือท่าบริหารบริเวณไหล่ข้างครับ ก็อันนี้จะบริหารไหล่ข้างให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและชัดมากขึ้นครับ โดยเล่นเหมือนเดิมครับ ในสเต็ปเดียวกับบริเวณหน้าแขนและไหล่หน้าครับ เล่นจำนวนเซตเท่ากันนะครับ เมื่อสักครู่คือการบริหารไหล่โดยการใช้ดัมเบลนะครับ ต่อมาผมจะใช้เครื่อง machine นะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่อง machine ที่บริหารบริเวณไหล่และหลังแขนครับ ก็ดึงขึ้นสุดครับ แล้วค่อยๆผ่อนลงเกร็งโฟกัสที่กล้ามเนื้อไหล่และหลังแขนครับ โดยถ้าเป็น machine ผมจะเล่นประมาณ ห้า เซตครับ เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง ผมจะเล่นน้ำหนักเท่ากัน ส่วนเซตที่สามและสี่ ผมจะเพิ่มน้ำหนักไปทีละหนึ่งเลเวลครับ และเซตสุดท้ายเซตที่ห้า ผมจะ cool down โดยใช้น้ำหนักเท่าเซตที่หนึ่ง แต่จะเล่นให้จำนวนครั้งมากขึ้นและไวขึ้นครับ ถัดมาคือท่าบริหารหลังครับ คือผมมีปัญหาเรื่องตะคริวกินหลังอยู่บ่อยครั้งครับ ผมเลยจึงต้องเล่นบริหารกล้ามเนื้อส่วนนี้ครับ ก็การเล่นก็สี่เซตเหมือนกันครับ สเต็ปเดียวกันคือค่อยๆเพิ่มน้ำหนักและ cool down การเล่นในการเราจะดึงมาที่ลำตัวจนสุดครับ แล้วค่อยๆผ่อนน้ำหนักลงมาเพื่อเกร็งกล้ามเนื้อชุดหลัง ให้โดนตรงจุดที่เราจะโฟกัสครับ การแก้ตะคริวก็คือเราต้องกินโพแทสเซียมด้วยนะครับ ไม่ใช่การบริหารกล้ามเนื้อแต่อย่างเดียว ก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงการโภชนาการด้วยนะครับ ในคลิปถัดไป และนี่ก็คือการฝึกซ้อมของผมในวีคที่สามและสี่นะครับ ก็แชร์ประสบการณ์การซ้อมของผม ว่าผิดพลาดตรงไหนและต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง ก็ในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะแชร์สัปดาห์ที่ห้าและหกว่าผมซ้อมอย่างไรบ้างและเข้มข้นมากขึ้นขนาดไหน ก็รบกวนรอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็ผมจะแชร์ท่าบริหารกล้ามเนื้อเวทเทรนนิ่งต่อด้วยนะครับ ก็จะแชร์เรื่องการโภชนาการด้วยครับ ท้ายนี้รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่ง อ่านหนังสือสาระดีๆในชีวิตประจำวันครับ ท้ายนี้ผมไปก่อนนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ After Work ใส่สบาย ระบายอากาศดี เสื้อส่งต่อแรงบันดาลใจและวินัย ตัดเย็บละเอียดเรียบร้อย ผ้าแห้งไวใส่จบมาราธอนได้อย่างสบายๆครับมีให้เลือกสี่แบบด้วยกัน เสื้อแขนสั้น เสื้อกล้าม เสื้อครอป และเสื้อแขนกุดครับ ซึ่งเราได้เริ่มขายไปแล้ว สี่ล็อตด้วยกันครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่เพจของเรานะครับ ในช่องแชทที่ คิว อาร์ Code อันนี้นะครับ หรือว่ากดในลิงก์ใต้คำอธิบายในคลิปนี้ได้เลยครับ